อันนี้เป็นขวดโหลนะคะ เป็นขวดโหลที่เพื่อนเตรียมมานะคะ แล้วก็จะเป็นก้อนหินแล้วก็ดินนะคะ แล้วเราก็เริ่มจากการนำมันใส่ลงไปในขวดโหลเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่หญ้าลงไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนเตรียมมาเองนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เราได้มาจากโรงเรียนนั่นเองค่ะ <laughs> ก็คืออาจจะเป็นส่วนน้อยๆนะคะแบบเอาไปยุบยิบจุบจิบมาบ้างนะคะ แล้วเราก็จะเอาหญ้าพวกนี้ใส่ลงไปในขวดโหลระบบนิเวศของเราค่ะ มันก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นดินหญ้าแล้วก็หินนะคะ แล้วเราก็ได้ทำการใส่ผีเสื้อตกแต่งเข้าไปในขวดระบบนิเวศของเรานะคะ ให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วตอนนี้นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบนิเวศป่าของเรา สรุปอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีขวดโหลหิน ดิน แล้วก็จะเป็นพวกต้นหญ้าต่างๆนะคะ เอามาตกแต่งให้มันดู